นี่ค่ะแก้วมังกร เฮาปลูกไว้น้ำ ทงน้ำทาจังสี่กับปลอดสารพิษเนาะค่ะแม่นบ่ แม่นบ่ลูกใหญ่ กะ กินได้เนาะค่ะพี่น้อง ดกค่ะ ดอกดอกเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อค่ะมากินแจ่วมังกรน้ำกันเด้อค่ะมื้อนี้เซเว่นน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้แม่วันสิพามาเที่ยวเซเว่นน้อยๆอยู่หน้าแม่วันเนาะค่ะ ตอนนี้บักเขียบเฮากะ กำลังเป็นหน่วยเนาะค่ะบักเขียบ ตอนนั้นแม่วันซื้อ บักเขียบมุนินเนาะค่ะต้นละละสิบแปดบาทเท่ากะ เอามาปลูกปลูกได้สองปีเนาะค่ะตอนตอนนี้ก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วเนาะค่ะ มันค่ะพี่น้อง เท่ากับไปซื้ออยู่ตลาดกลางนะคะต้นละสิบแปดบาทกะสีเพียงขาเข้านี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เอินเซเว่นซะเนาะ มันไกลค่ะ กะ มาชม เซเว่นหน่อยๆกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขากับปลูกแก้วมังกรเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้แก้วมังกรเขากะกะสุกแล้ว แก้วมังกรเขากะสุกแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ แก้วมังกรนี่เขากับปลูกได้สองปีกันค่ะ นี่ค่ะกะสองปีก็ได้กินค่ะบักเขียบ อันนี้กะบักม่วงค่ะ บักม่วง อันนี้กะเคี่ยกระทกลกด้วยค่ะนี่อันนี้กะคือกระทกลกกำลังเป็นดอกค่ะ นี่ค่ะ มันกระทกลกค่ะพี่น้อง ดกค่ะ อันนี้ก็คือกระทกลกเนาะค่ะ มุมนี้กับผักติ้วเนาะค่ะ เอาก็เลี้ยงไก่ไว้น้ำเนาะค่ะไก่ ไก่น้ำถุงน้ำทา นั่นค่ะ นี่ค่ะเซเว่นน้อยๆเนาะค่ะ แต่ชีวิตบ้านๆเนาะจ้ะอันนี้ก็ต้นมะขามหวานค่ะต้นมะขามหวานนี่ก็ได้สองปีจ้ะ อันนี้ก็ ผักซีดาค่ะดกค่ะ ซีดาจ้ะดก ที่เฮามาเฮ็ดไว้สองปีปีที่สามนี่เฮาก็เริ่มแล้วเนาะค่ะเริ่มเห็นผลผลิตของหมู่เฮาแล้วเนาะค่ะ แก้วมังกรเฮาก็ปลูกปลูกใส่ต้นบักม่วงเลยเนาะค่ะ นี่จ้ะ กะเบิ่งบรรยากาศ บ้านๆน้ำทงน้ำทาเนาะค่ะ ใกล้บ้านเฮาก็เลี้ยงไว้หลายเด้อค่ะ ใกล้บ้านเฮาก็เลี้ยงไว้หลายเฮาอยาก กินอีหยังเฮากะหามาปลูกค่ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้มันต้นนั่นอีหยังเนาะแม่วันลืม มันจำบ่ได้ค่ะ ต้นอีหยัง เดี๋ยวอะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเอ่อหมากแก้วมังกรเนาะค่ะว่าอัน ข้างในนี่ ข้างในนี่เขาสิเป็นสีหยังเนาะจ้ะ จ้ะ แก้วมังกร ปีนี้ ก็หัวตะเก็บได้ประมาณหาหกหน่วยเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยข้างในเป็นสีแดงค่ะข้างในสีแดงนี่จ้ะ
มาชิมนำกันเลยนะ
มาค่ะพี่น้องมากินแก้วมังกรน้ำกัน กะสองปีก็ได้กินหน่วยนะคะพันธุ์นี้เฮาก็เอามาแต่โคราชพุ่นเนาะค่ะก็กินของเพิ่นเบิ่งว่ามันหวานเฮาก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่ง ก็เป็นปีแรกที่สิได้กินเนาะค่ะเอาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ อืมแดงดีจ้ะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาค่ะมากินแก้วมังกรน้ำกันกันเนาะค่ะแก้วมังกรแบบปลอดสารพิษเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ